สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักนายกรัฐมนตรี ขอเสนอสารคดีสั้นเพื่อความรักและความห่วงใยต่อประชาชนผู้บริโภค เรื่อง สคบ องค์กรคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคตอนที่ 2
ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคดำเนินการคุ้มครองประชาชนในด้านต่างๆดังต่อไปนี้การคุ้มครองผู้บริโภคด้านการโฆษณากฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้บริโภคด้านโฆษณาได้กำหนดว่าการโฆษณาสินค้าและบริการใดๆก็ตามจะต้องไม่ใช้ข้อความที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคมเป็นส่วนรวมการคุ้มครองผู้บริโภคด้านฉลากเป็นการออกกฎหมายโดยรัฐคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคโดยกำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจต้องให้ข้อเท็จจริงของสินค้าด้วยการกำหนดรายละเอียดลงในฉลากเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าของผู้บริโภคการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญากฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญาได้ให้อำนาจคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาพิจารณาการประกอบธุรกิจขายสินค้าหรือบริการที่พบว่ามีการใส่ข้อสัญญาหรือมีพฤติการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคโดยกำหนดให้เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาหรือควบคุมหลักฐานการรับเงินอย่างใดอย่างหนึ่งโดยการออกประกาศควบคุมซึ่งผู้ประกอบธุรกิจจะต้องใช้ข้อสัญญาตามที่กฎหมายกำหนดการคุ้มครองผู้บริโภคด้านขายตรงและตลาดแบบตรงการคุ้มครองผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคยังไม่เพียงพอในการให้ความคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าหรือบริการโดยเฉพาะการซื้อสินค้าหรือบริการในธุรกิจขายตรงและการตลาดแบบตรงดังนั้นจึงได้มีการตราพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงพุทธศักราช 2545 คุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมและเพื่อให้มีมาตรการทางกฎหมายมาควบคุมดูแลให้การประกอบธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วย
ทางสำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดสมุทรสาครขอเชิญทุกท่านร่วมเที่ยวชมซื้อสินค้าคุณภาพมาตรฐานในงานสมุทรสาครเอ็กซ์โป 2011 ตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน ถึงวันที่ 9 ตุลาคม 2554 ณ ตลาดทะเลไทย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร พบกับอาหารทะเล อิ่มอร่อยเพียงท่านละ 100 บาท ชิมมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วลูกละ 5 บาท ซื้อผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสาครอีกมากมาย ชมการแสดงของดารานักร้องชื่อดังทุกวันตลอดงาน รับรองคุณภาพโดยสำนักงานคณะอนุกรรมการสคบจังหวัดสมุทรสาคร